Yo sup สวัสดีผู้เบิกทุกท่านด้วยนะครับ ใน patch ใหม่ที่กำลังจะใกล้เข้ามานี้พวกเราก็คงรู้อยู่แล้วว่ามันคือ patch ครบรอบปีของเกม HonkaiStarRail และการมาถึงของ Global Buff นั้นก็เป็นที่ฮือฮาพอสมควรเลยบางคนอาจจะสงสัยว่าตัวละครอย่างน้องแคสเนี่ยเราจำเป็นต้องมีจริงๆหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดว่าเรามีงบแค่1ทองเนี่ยพวกเราจะทำยังไงกันดี แถมตู้กาชาใน patch นี้นั้นมีมาถึง 6 ตู้ ซึ่งครึ่งแรกก็จะเป็น Happy Meal สำหรับคนชอบแอกาลอนก็คือแอกาลอนบวกกับเจลชิลแล้วก็ยังมีตัวละครใหม่อย่างน้องแคสแล้วก็ยังมีฟิลเข้ามาอีกด้วย ส่วนครึ่งหลังก็จะเป็นอเน็กซากับดรเรโช ถึงแม้ว่าตัวเลือกเนี่ยมันจะเยอะมากๆ แต่ยังไงมันก็ยังพอมีทางเลือกได้อยู่ ติดแค่ว่ามันเยอะมากๆนั่นเอง และในคลิปนี้นั้นเราก็จะมาคุยกันว่าผู้เล่นควรจะเปิดอะไรกันดีให้มันคุ้มค่ากับ ID มากที่สุด โดยจะอิงตามประสบการณ์ของผม ซึ่งผมนั้นจะให้ระดับของผู้เล่นไว้ก็คือผู้เล่น F2P แล้วก็ผู้เล่นมือใหม่ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นผู้เล่น End Game กับสาย meta สำหรับสายวานนั้นผมจะไปเจาะรีวิวตัวของเอเดรอนให้สำหรับสายวานให้เท่าที่รู้ และขอ disclaimer ก่อนเลยว่าคลิปนี้ผมนั้นจะตัดเรื่องอวยไปมองแค่ความคุ้มค่าทางการใช้งานเท่านั้นนะครับ และเหมือนเดิมนะครับไม่ leak นะเว้ย recap ตู้กาชาครึ่งแรกก็คือจะมี Castorice แอกาลอนเจลชิลแล้วก็ฟิลนะครับ เดี๋ยวเราจะไปไล่ดูกันเลยทีละตัวนะครับสำหรับ Castorice หรือว่าต่อไปนี้ผมจะเรียกว่าน้องแคสนะครับสำหรับน้องแคสเนี่ยน้องแคสคือตัวละครผ่านความทรงจำธาตุควอนตัมที่มีจุดเด่นก็คือไปกองอยู่ที่ summon ของน้องหรือว่าคือตัวของมังกรนั่นเอง ซึ่งคิดคร่าวๆก็คือเราทำไงก็ได้ให้เราสามารถกด ulti ของน้องให้ได้ ซึ่งแน่นอนว่าพอพูดมาแบบนี้นั้นวิธีการเก็บ ulti ก็ต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้ว เกจ ulti ของน้องนั้นจะเพิ่มก็ต่อเมื่อเพื่อนสูญเสีย HP หรือว่าได้ heal ซึ่งจะเต็มที่ 32,000 ซึ่งมันก็เอามาจากเลเวลของตัวละครในทีมทั้งหมดรวมกันแล้วก็คูณ 100 นั่นเองครับ ซึ่งจะเก็บได้จากการที่เพื่อนสูญเสีย HP หรือว่าได้ heal แล้วพอกดปุ๊บก็จะ summon มังกรออกมาแบบ HP เต็ม ซึ่งจะอยู่เป็นเวลา 3 turn ก็ของน้องนั้นมีการโจมตี 2 รูปแบบก็คือการพ่นแอร์ ตัวของมังกรนั้นจะพ่นได้ทั้งหมด 4 ครั้ง และแต่ละครั้งนั้นจะสวบ HP ของมังกรไป 25% ซึ่งถ้าเกิดว่ากดหมดก็จะระเบิดตัวเองหายไปแล้วก็ฮิวให้เพื่อนได้นิดหน่อย ส่วนรายละเอียดจ๋าๆเดี๋ยวเอาไว้รอในคลิปไกด์นะฮะ ส่วนเรื่องที่น่าคุยกันจริงๆก็คือสิ่งที่เรียกว่า global buff หรือว่า global passive ซึ่งมันก็แล้วแต่คนจะเรียก ตัวของ buff ตัวนี้นั้นจะอยู่ที่ talent ของน้องเลย หลักการทำงานของมันคือขอแค่คุณมีน้องอยู่ ไม่ต้องจัดเข้าทีมก็ได้เนี่ย ถ้าเกิดว่ามอนตีเราจนวูบในครั้งแรก เพื่อนที่วูบจะยังไม่วูบแบบเกือบหลับแต่กลับมาได้นะซึ่ง buff นี้นั้นจะกันวูบจนกว่าเพื่อนเราจะ action หรือว่าได้ heal ซึ่งจะเกิดได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่งการต่อสู้เท่านั้น นี่แหละครับที่เรียกว่าโกงสำหรับคนที่คิดว่าจะเปิดน้องค่าเพื่อเอา global buff เนี่ยผมมองว่าณตอนนี้อาจจะยังไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น คือว่าการหน่วงเวลาวูบไปเนี่ยมันก็ดีอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าในสถานการณ์ที่คุณเจออะไรแบบนี้มันไม่ได้มีบ่อย การที่พี่ชายทำแบบนี้ การที่มาม่าทำกับผมแบบนี้ มาม่าต้องการอะไร
忘れたの？
หยุด
私を不可能はない。
พอได้แล้วเต็มซี่ดิ
覚えて。
お仕置きされたいのか？
กูสู้มึง ถ้าเกิดว่ามอนมันเล่นไม่เป็น แต่ถ้าเกิดว่าเจอมอนที่เล่นเป็นเนี่ยก็ถือว่าดีพอใช้ได้เลย แต่ว่าการเสียหนึ่งทองเพื่อเปิดตัวละครนี้เพื่อเอา global buff เนี่ยผมก็บอกตามตรงว่าในมุมมองผมมันไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ สู้เราเอาไปเปิดตัวละครที่เรารักเราอวยจะดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่รักแล้วก็ชอบน้องแคทอยู่แล้วเนี่ยนี่ก็ถือว่าเป็นกำไรที่เกมคืนมาให้คุณ เพราะถ้าเกิดว่าสมมติว่าสักวันหนึ่งถ้าเกิดน้องแคทตก meta นอนคลังไป น้องก็ยังมี buff ตรงนี้ได้คอยค้ำจุนทีมของคุณถึงแม้ว่าน้องจะนอนอยู่ก้นคลังก็ตาม แล้วสถานการณ์ไหนล่ะเราจะใช้ buff ของน้องได้คุ้มค่าบ้าง สถานการณ์นั้นคือเราต้องเจอมอนที่ตีแรงมากๆตีแล้วแบบบูบแล้ว sustain ของเราช่วยเหลือไม่ทันสำหรับคนที่มีตัวละคร sustain เทพๆเนี่ยบางครั้งอาจจะทำให้คุณยักไหล่เล็กน้อยสำหรับ passive อันนี้ แต่ว่าสำหรับคนที่มีตัวละคร sustain น้อยเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ดีมากๆในการเล่นต่อของคุณ ส่วนเรื่องกลุ่มดาวเนี่ยผมอาจจะต้องขอเช็คก่อน แต่ว่าหลังจากที่ดู CC Server มาก็เราจะมีดูดีอยู่ที่ E2 ส่วน E1 จากที่ดูตอนนี้นั้นประจำตัวจะดูคุ้มค่ามากกว่า เพราะว่าผลเจาะ def กับเพิ่ม HP ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันเยอะมากๆจริงๆ และแถม LC ฟรีที่คุณใช้ได้เนี่ยแทบจะไม่มีเลย มันก็จะพอมีที่ดูดีพอใช้ได้อยู่บ้างก็คือ LCBP ซึ่งถ้าเกิดว่าคนที่ไปสายฟรีเนี่ยก็อดหมดสิทธิ์ไปเลย ซึ่งมันเท่ากับว่าคุณก็ต้องลงทุนเปิดประจำตัวของน้องด้วยนั่นเอง ส่วน LC ความทรงจำที่แลกจากร้าน MOC นี่อันนี้ damage ไม่เท่าชิ้นที่ผมพูดมาแน่นอน แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่ไม่มีจริงๆ ก็สามารถใส่ได้ เอาเป็นว่าผมพอก่อนดีกว่าก่อนมันจะกลายเป็นไกด์น้องแคสไลไป ซึ่งในมุมมองของ F2P นั้นตัวละครนี้เป็นตัวละครที่คุ้มค่ามาก ถ้าเกิดว่าคุณมีงบเปิดประจำตัว และเราเองนั้นก็ไม่ต้องกังวลเรื่องสล็อตทีมมาก เพราะว่าขอแค่น้องแคทมีประจำตัวเนี่ย อีก 2 สล็อตที่เหลือเราจะใส่เป็นตัว sup อะไรก็ได้สำหรับสายฟรีจ๋าก็อาจจะเป็นเพล่าบวกกับ MC ความทรงจำหรือถ้าเกิดว่าคุณมีทิปบี้เนี่ยก็สามารถใส่ทิปบี้ก็ได้ หรือว่าจะใส่ซันเดย์หรือว่าใส่เมเดย์มาเพื่อเรียก ulti ของน้องได้ไวขึ้นก็ยังได้สำหรับสล็อต heal เนี่ยก็เป็นกาเลนเกอร์ก็เพียงพอแล้ว เห็นไหมครับว่าน้องข้าวเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้าง F2P friendly มากๆ ทีมถูกก็สามารถเล่นได้ดีเหมือนกับเดอะเฮอร์ต้าเลย และส่วนทีมแพงก็อยู่ในระดับ top ๆของเกมแน่นอน และส่วนสำหรับสาย meta ก็เปิดนะครับ ยังไงน้องก็เป็น meta อยู่แล้ว จากที่ดูคลิปที่ Official ลงนั้น น้องน่าจะเป็นตัวละครที่เก่งกับมอน 3 ตัวขึ้นไป ซึ่งมันโซแสดงว่าถ้าเกิดว่าไอดีคุณขาดตัวละคร damage หมู่เนี่ยก็สามารถเปิดน้องมากลบจุดอ่อนตรงนั้นได้เลย ส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากได้แค่ global buff เนี่ยยังไงก็ลองตัดสินใจดูว่ามันจำเป็นกับเราจริง ๆ หรือเปล่า ตัวละคร sustain เรายังไหวไหม และส่วนสำหรับสายวานนั้น อันนี้ก็ไป E6 ได้เลยครับ น่าจะแรงน่าดู และสำหรับจุดคุ้มทุนเนี่ยผมมองว่าจะอยู่ที่ E2 แต่ว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวตอนตัวออกเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเช็คกันอีกทีนะครับสำหรับแอคเกอรอนนั้นในปัจจุบันเรียกได้ว่ายังคงเก่งอยู่ และสามารถจบคอนเทนต์ end game ได้ทุกคอนเทนต์ถึงแม้ว่าจะไม่ได้บ้าดีเดือดเหมือนเมื่อก่อน แต่ว่าตอนนี้นั้นก็ยังพอใช้ได้ แต่ว่ายังไงนั้นก็ยังต้องมีตัวของเจลชิวมา sup ให้เก่งขึ้น ซึ่งใน patch นี้นั้นก็จะเป็นตัวละครที่มาเป็นตู้คู่กันเลย ความสามารถของแอกกรอนนั้นเราคงไม่ต้องพูดอะไรกันมากมาย เพราะว่านี่คือตัวละคร damage อีกหนึ่งตัวที่แรงเป็นอันดับต้นๆของเกม แต่ว่า ถ้าเกิดว่าคุณได้เป็นมือใหม่จ๋าๆเนี่ยผมอาจจะยังไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่ เพราะว่าการเปิด 1 ทองแล้วเนี่ยแอคเกลอนไม่จบแน่นอน ซึ่งคุณดูตาม insert นี้ได้เลย สิ่งต่อไปที่คุณต้องเปิดก็คือ LC ประจำตัว เพราะว่าช่วยน้องเก็บ ulti ได้ไวขึ้น 2 เท่า และหลังจากเปิด LC ประจำตัวแล้วเนี่ยก็จะเป็นเจลชิลก็จะใช้ทั้งหมด 3 ทอง ซึ่งอาจจะไม่คุ้มเท่าตัวอื่นๆแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ความสบายในการเดินโลก เทคนิคของแอคเกลอนยังถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในการเคลียร์มอนตามทาง ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะเห็นได้ว่าในดาวแอมโพลิอัสเนี่ยจะมีมอนข้างทางค่อนข้างเยอะจนมันน่ารำคาญมากจริงๆ หรือว่าจะเป็นมอนกีกี้ใน Simulate Universe เนี่ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน เรียกได้ว่าเก่งทางด้าน gameplay แล้วก็ QOL เดินโลกเลยสำหรับสายเดินโลกนั้นก็ยังไม่มีใครเอาเขาลงได้ และไหนๆเราก็มาดูที่เจียวชิวกันต่อสักนิดนึง ตัวของรายละเอียด skill นั้นผมจะไม่ได้พูดแล้วครับ ก็ไปดูที่คลิปไกด์ได้เลย ผมแปะไว้ให้ใน description แล้ว จุดเด่นของเจียวชิวคือการแปะ debuff ตอนเริ่มต้น turn ของมอน ซึ่ง mechanic นี้นั้นจะไปตรงกับความต้องการของแอคเกลอนพอดี รวมถึงมีการแปะ debuff เปราะบาง ซึ่งทำให้มอนโดน damage แรงขึ้น ถ้าเกิดว่าเราจะเปิดแค่เพื่อเอา debuff เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดี แต่ว่าก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น ส่วนถ้าเกิดว่าเขาจะเปิดแอคเกลอนอะยังไงอันนี้ของก็ต้องมีอยู่แล้ว ขาดเจลชิลเหมือนปลาขาดน้ำเลยครับ แห้งแห้งไปหมด รวมถึง damage ก็แห้งด้วยเหมือนกัน และสำหรับ F2P เลยผมเองจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าคุณงบไม่ถึง 3 ทองตามที่ผมได้พูดไป ถ้าเกิดว่าชอบก็จัดประหยัดทำไมใช่ไหมฮะ และส่วนสำหรับสาย meta ถ้าเกิดว่าคุณยังขาด DPS ไฟฟ้าเนี่ย ผมมองว่าตัวอย่างแอคเกลอนก็ใช้ได้ดีเลย ถ้าเกิดว่าเราเทียบกับตัวละครไฟฟ้าด้วยกันเองเนี่ย ตัวละครนั้นบางตัวก็อาจจะโดนมอนแกงจนหลายคนเป็น PTSD ไป หรือว่าอีกหนึ่งตัวละครที่แรงมากๆ แต่ว่าทีมก็ต้องแพงและต้องการ relic คุณภาพสูงด้วยเช่นกันแอคเกลอนถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับ DPS ไฟฟ้าที่ถึงแม้จะทีมแพงแต่ก็ไม่ได้แพงเท่าแอคเกอาแน่นอน และสำหรับที่ใครอยากจะทะลุไป E2 เนี่ยก็ตามที่เราอวยได้เลย เพราะว่าการเปิด E นั้นมันก็เป็นการยืดอายุการใช้งานของตัวละครที่เราชอบออกไปได้ยาวนานมากขึ้นสำหรับจุดคุ้มทุนของแอคเกลอนเนี่ยผมจะมองว่าอยู่ที่ E2 เพราะว่าตอนเริ่ม turn เนี่ยเราก็ได้ stack ulti เลยและแถมลดสล็อตที่เป็นลบล้างออกไปทำให้เราสามารถใส่ตัวละคร buff เข้ามาเพิ่มในทีมได้ทำให้ damage ทีมนั้นก็จะเพิ่มแบบโรคจิตเลย แต่ถ้าเอาคุ้มอีกทีเนี่ยก็คงจะเป็น E6 ไปเลยเพราะเป็นการเพิ่ม damage ส่วนตัวไปอีกขั้นหนึ่งเลย แถมทำให้ damage skill และการตีปกตินับเป็น damage ulti ด้วยเหมือนกัน ส่วนกลุ่มดาวของเจลชิลที่ผมมองว่าคุ้มเนี่ยจะอยู่ที่ E1 เพราะว่าทำให้เราทำ damage ใส่ตัวละครที่มี debuff ของเขาเนี่ยแรงขึ้นอีก 40%แถมเก็บ stack debuff ไม่เป็นจุนหรือว่า debuff เปราะบางเนี่ยได้ไวมากขึ้นอีกด้วย ส่วน E2 ผมจะมองว่าเฉยๆ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เล่นกับทีม DoT และสำหรับ E4 นั้นผมก็ว่าไม่แย่เลยสำหรับการลด ATK ของมอนซึ่งก็ไม่ใช่ว่าจะเป็น debuff ที่หากันได้ง่ายๆ ถือว่าดีมากๆสำหรับ E ทางผ่านส่วน E6 ก็คือเมื่อมอนตุยเนี่ยก็จะโยก stack ไม่เป็นจุนไปให้มอนที่ยังอยู่ในสนาม และแถมขยาย maximum stack จาก 5 stack ไปเป็น 9 stack และแต่ละ stack นั้นก็จะทำให้ความต้านทานธาตุทุกประเภทของมอนเนี่ยลดลง 3%ถ้าเกิดว่าเราจะสรุป debuff คร่าวๆของเจลชิลก็คือจากปกติได้เปราะบาง 35%ที่ E0 เมื่อข่าวว่าเป็น E6 เนี่ยก็จะได้เปราะบางไปเลย 100%และแถมมีลดความต้านทานธาตุได้อีก 27%ตึงๆสำหรับสายว่าผมมองว่า E ของเจลชิลนะคุ้มค่ามากๆ ส่วน E ของไอการอนนั้นผมอาจจะให้ในระดับกลางๆ เพราะว่า damage ก็อาจจะสู้พวกตัว damage Gen 3ไม่ได้เหมือนกัน และตัวสุดท้ายของตู้ครึ่งแรกก็คือฟิลนั่นเองสำหรับใครที่ต้องการอัปเกรดทีม super break นี่ถือเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่คุ้มและก็ดีมากๆ สาเหตุที่พวกเราต้องการฟิลไปเพราะว่าบางที MC เราก็จะไปอยู่กับทีมอื่น เพราะว่า MC ความทรงจำนั้นมันฮอตเหลือเกินในช่วงนี้ ถ้าเกิดว่าใครต้องการจะเล่นทีมเบรกต่อเนี่ยคุณก็อยากจะได้ฟิลไปเลยแบบบังคับ และแถมใน patch นี้นั้นก็ยังมีหรวนเหมยที่แจกฟรีอยู่แล้ว ซึ่งมันเท่ากับว่า core ของทีมเบรกเนี่ยคุณมีพร้อมอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าคุณยังลังเลผมก็จะแนะนำให้เปิดไปเลยเพราะยังไงฟิลเนี่ยก็จะได้ใช้อยู่แล้ว ทีมที่ฟิลเห็นผลชัดๆเลยก็คือทีมของบูชชิลแล้วก็ลัปป้าเพราะว่า damage เพิ่มขึ้นมากจริงๆ และบูชชิลเองก็สามารถเก็บ stack กระสุนได้ไวมากขึ้นด้วย และส่วนสำหรับไฟไฟในแง่ของ damage ก็นั้นก็จะไม่ได้เห็นภาพชัดขนาดนั้น แต่ว่าการที่คุณมีหลอดเบรก2หลอดจะทำให้มอนเนี่ยโดน damage เบรกไฟ2รอบซึ่งมันแรงมากๆอยู่แล้ว และแถมฟิลเองยังมี passive ไปช่วยหน่วงมอนที่โดนเบรกลงไปอีก 30%และบวกกับเรามีหลวนเหมยมาหน่วงมอนที่จะลุกซ้ำลงไปอีกแล้ว โอ้โห มอนจะได้เล่นกี่โมง และส่วนพิเศษสำหรับแรปป้าคือเบรกจิตภาพนั้นมันหน่วงมอนลงไปไกลมากๆ ซึ่งก็เท่ากับว่าเราก็จะมีเวลาทำ damage เพิ่มมากขึ้นไปอีกด้วย เรียกได้ว่า broken อย่างแท้จริง และสำหรับ F2P นะผมมองว่ามันดีแล้วก็คุ้มค่ามากๆ เพราะยังไงเราก็เอา MC ความทรงจำเนี่ยไป buff ทีมอื่นที่ดีกว่าอยู่แล้ว เพราะว่าตัวละคร damage break ส่วนใหญ่นั้นเขาเป็น F2P friendly กันอยู่แล้ว และคุณเองก็มีลวนเหมยที่แจกฟรีอยู่แล้ว เรียกได้ว่าคุณภาพชีวิตจากจัดของโคตรดีเลย และส่วนสำหรับสาย meta นั้นก็ถือว่าคุ้มมากๆ ถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นทีมเบรกต่อก็เปิดได้เลย ไม่พูดเยอะ เจ็บคอ เจ็บจริง ส่วนสำหรับสายงบเยอะนั้นฟิลเองก็มี E ที่ดีเลย E1 นั้นทำให้ประสิทธิภาพการทำลายจุดอ่อนของเป้าหมายฝ่ายเราที่มีคำอธิษฐานจิ้งจอกหรือว่า buff จาก skill E ของน้องเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 50%ซึ่งก็ถือว่าช่วยเราเบรกได้ไวขึ้นมากๆ ซึ่งดีครับ ไม่มีข้อกังขา ถ้าเกิดว่าเรายิ่งเบรกมอนได้ไวมากขึ้นเนี่ย damage ก็จะมาไวมากขึ้น ส่วน E2 นั่นก็คือเมื่อมีศัตรูเป้าหมายถูกทำลายจุดอ่อน จะฟื้นฟูพลังงานให้น้อง 3 หน่วย และหลังจากที่น้องปล่อยท่าไม้ตายแล้วก็จะเร่ง action ของเป้าหมายฝ่ายเราทั้งหมด 24%ซึ่งเราเรียกได้ว่าเป็น DDD ที่บ้านเลยก็ว่าได้ ถ้าเกิดว่าเราใส่สร้อย ER มาช่วย มันก็จะเหมือนกับว่าเราเล่นตัวละครลบล้างที่ใส่ DDD ได้เลย ส่วน E อื่นนั้นผมก็มองว่าไม่ได้ peak ขนาดนั้น E4 คือเป้าหมายฝ่ายเราที่มีคำอธิษฐานจิ้งจอกจะสร้าง damage ทำลายล้างเพิ่มขึ้น 20%อันนี้ก็จะเป็น buff จุกจิกยักไหล่ใส่ไปทีนึงนะครับ ส่วน E6 ก็คือประสิทธิภาพการทำลายจุดอ่อนของน้องจะเพิ่มขึ้น 50%และเมื่อน้องนั้นอยู่ในสถานะเพลิงมอดไหม้ตัวของเอฟเฟกต์คำอธิษฐานจิ้งจอกเนี่ยก็จะมีผลต่อฝ่ายเราทั้งหมด ถ้าเกิดว่าเราเอาง่ายๆเลยคือ buff เพื่อนหนึ่งคนก็จะได้ buff ไปเลยทั้งทีม ซึ่งทำให้ทุกคนสามารถช่วยเบรกบอลได้แบบไม่สนท่าบนหัวมอน ตัวของค่าที่เบรกได้นั้นก็จะได้สัดส่วนเท่าปกติเลยเพราะว่าเราผ่าน E1 มาแล้ว และแถมยังเพิ่มมากขึ้นไปอีกเพราะว่าเรามีหลวนเหมยมา buff ประสิทธิภาพการทำลายจุดอ่อน ก็คือมอนแม่งก็ไม่ต้องเล่นกันไปเลยสำหรับฟิลนั้นจุดคุ้มทุนเนี่ยผมจะมองว่าอยู่ที่ E2 ส่วน E6 เนี่ยผมก็มองว่าดีแต่ว่ามันก็จะไม่ได้ peak มากมายอะไรขนาดนั้น เพราะว่าหลวนเหมยเองเนี่ยก็ช่วยเบรกได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วนฟิลเองนั้น ulti ก็ช่วยเบรกอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าตีปกติมาช่วยเบรกเพิ่มได้เนี่ยมันก็คงจะดีขึ้นอยู่ แต่ว่ามันก็จะไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้น และสำหรับตู้ข้างหลังก็คืออ n น x ซาและก็ดรเรโช สำหรับ Anaxa เนี่ยหลังจากที่ผมได้คิดวิเคราะห์แล้วก็ปรึกษากับหลายๆคนมาแล้ว ในแง่ของการใช้งานนั้น Anaxa คือตัวละครที่น่าเปิดที่สุดใน patch นี้เลย เพราะว่าความสามารถในการแปะจุดอ่อนที่ถี่มากๆ แล้วก็สามารถเบิ้ล skill ซ้ำได้อีกทำให้ได้ damage เพิ่มมากขึ้นด้วย และ ulti เองก็จะมีการแปะจุดอ่อนทุกธาตุใส่มอน แล้วก็มีการแปะ debuff อะไรสักอย่างใส่มอนอีกด้วย ซึ่งผมยังไม่แน่ใจว่าเป็น debuff อะไร Official ไม่ได้บอกไว้ทำให้ตัวละครเนี่ยมีความยืดหยุ่นสูงมากๆ ตัวละครนี้นั้นก็จะอยู่ใน role ของ Sub DPS อย่างแน่นอน ส่วนความสามารถในการทำ damage เนี่ยอันนี้ต้องรอจาก CC Server ก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงใน role นี้นั้น Anaxa นั้นไปได้ดีกับหลาย ๆ ทีมมาก ๆ และที่แน่นอนเลยก็คือตี้เดอะเฮอร์ต้าสำหรับปัจจุบันนั้นเราก็คงไม่ต้องพูดอะไรกันมากว่าเดอะเฮอร์ต้าคือหนึ่งในตัวละครที่ดีที่สุดในเกมเลยณตอนนี้ ถ้าเกิดว่าเราเอา Anaxa เข้าไปเสริมนั้นจะทำให้เดอะเฮอร์ต้าเนี่ยรับมือมอนได้หลากหลายสถานการณ์มากขึ้น เพราะว่านอกจากการแปะจุดอ่อนแล้วเขาก็ยังมีการ debuff ใส่มอนเพิ่มขึ้นให้อีก ซึ่งเรายังไม่รู้แน่ชัดว่ามีอะไรบ้าง แต่ว่าที่เห็นสัญลักษณ์ก็คือมีการลด def แน่ๆ แถมตัวของ Anaxa เองก็สามารถใช้เซตสีลมได้ ซึ่งอันนี้นะผมเอามาจากที่เกมแนะนำนะครับ so แสดงว่า Anaxa นั้นจะเป็นตัวละครที่ใช้ ulti ได้บ่อย และแถมมีการเบิ้ลใช้ skill ของตัวเองด้วยทำให้เดอะเฮอร์ต้าได้พลังงานเพิ่มมากขึ้น ถ้าเกิดว่าใครมีเดอะเฮอร์ต้าอยู่แล้วใน ID Anaxa เนี่ยก็จะน่าสุ่มมาอัปเกรดทีมนี้สุดๆ และผมก็อยากให้วางแผนกันในระยะยาวสักนิดนึง เพราะว่าหลายคนก็พลาดมาแล้วตอนที่เจียวชิวเข้ามาใหม่ๆ เพราะว่าเขานั้นก็ไม่ได้คิดว่าตัวของการอัปเกรดทีมของแอกาลอนนั้นจำเป็นทำให้แอกาลอนของใครหลายๆคนอาจจะต้องนอนคลังเร็วกว่าปกติมาก แต่ว่ายังไงการ power creep ก็เป็นเรื่องปกติของตัวละคร damage อยู่แล้ว อันนี้ก็จะมาจากมีมสักมีมนึงแต่ว่าเชื่อผมเถอะครับ เปิดตอน rerun แม่งไม่มีจริงหรอกสำหรับสาย meta สำหรับทีมอื่นๆนะครับผมเช่นทีมเบรกเนี่ยคุณสามารถใส่อเน็กซามาแทนตัวละคร sustain ได้ หรือจะลองเอาอเน็กซาไปเล่นในตี้ของแอกาลอนเองก็ได้เหมือนกัน เพราะว่ายังไงปัจจุบันนั้นทีมนี้นะเขาก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่อง2ลบล้างมากขนาดนั้นแล้ว เน้นจัดทีมให้ตรงตาม condition บอสที่เจอจะดีกว่า เช่นเจลชิลบวกทิบบี้เวลาเจอนิคาดออะไรพวกนี้ มันจะจบได้ไวกว่า หรือว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นสายคำนวณหนักๆเนี่ยก็ลองเปิดมาเล่นดูได้ ตัวละครนี้น่าจะสนุกมากๆสำหรับสายลิงแล้วก็สายคำนวณลึกๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไป F2P เปิดคุ้มไหมเนี่ย ถ้าเอาแค่ตัวของความสามารถเบื้องต้นผมมองว่ามันจะยังไม่ได้peak มาก แต่ว่ายังไงก็ต้องรอดู damage แล้วก็ debuff อื่นๆที่อเน็กซาทำให้ทีมก่อนถึงจะสามารถตอบได้ ดังนั้นตัวละครนี้รอก่อนนะครับ แต่เอาแค่รู้แค่นี้ก็น่าเปิดสุดๆแล้ว แล้วเราก็มาจบที่ตัวสุดท้ายคือตัวของดรเรโชนะครับ ณ ปัจจุบันถือว่ายังพอใช้งานได้อยู่บ้าง แต่ว่าจะไม่คุ้มค่ากับเพชรที่เราเสียไปเปิดแน่นอน เรียกได้ว่าหายหน้าหายตาไปนานจนหลายๆ คนคิดถึงพี่แกมากๆ ด้วยความสามารถเรื่อง damage เองก็ถือว่าพอไปวัดไปวาได้อยู่ ถ้าเกิดว่า ID คุณมีเฟยเซียอยู่แล้วเนี่ย อันนี้คุณสามารถข้ามได้เลย ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้รักหรือไม่ได้ชอบตัวละครนี้ แต่ว่ากลับกัน LC ของเรโชนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่น่าเปิดมากๆ เพราะว่าตัวละครล่าสังหารหลายๆตัวเนี่ยสามารถใช้ได้ดีอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าชอบจริงๆเนี่ยก็สามารถเปิด E เพื่ออัปเกรดกันได้สำหรับสาย F2P ที่เล่นมาแต่ช่วงที่patch ตัวละครนี้ยังแจกเนี่ยก็ถือว่าใช้งานมาคุ้มมากแล้ว ให้เขาพักเถอะ แต่ถ้าเกิดว่ารักแล้วก็ชอบตัวละครนี้เนี่ยก็สามารถเปิด E เพิ่มเข้าไปได้ จุดคุ้มทุนจะอยู่ที่ E 2และส่วนสำหรับสาย meta เนี่ยผมก็จะเชียร์ให้ไปรอเฟยเซียวเลยดีกว่า แต่ว่าช่วงหลังมานี้นั้น path ล่าสังหารเนี่ยจะระทมนิดนึงเพราะว่าคอนเทนต์หลังๆมาเนี้ยมักจะอวยมอนหมู่กันเป็นหลัก แถมตัวครบรอบปีเนี่ยก็ยังมีแต่ตัวละคร damage หมู่ ผมเชื่อว่าน่าจะระทมแบบนี้ไปอีกสักพักเลยแหละผมดูทรง Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนมีบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม HonkaiStarRail บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้อีก พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม สามารถจ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมเกมได้ทั้งบนเว็บไซต์และก็ในไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น สรุปให้อีกทีนะครับผมสำหรับคนที่เป็นมือใหม่จ๋าๆเลยสำหรับใน patch นี้นั้นผมจะแนะนำให้เก็บน้องแคสบวกกับประจำตัวไว้ก่อน ส่วนตัวละครอื่นๆใน patch นี้นั้นส่วนมากจะเป็นการอัปเกรดทีมที่มีอยู่แล้วให้ดีขึ้นไปอีก และสำหรับคนที่ยังลังเลอยู่แล้วยังตัดสินใจไม่ได้ ถ้าเกิดว่าจะเอาตามการใช้งานผมจะให้ Anaxa Catalyst Field a g a l o n บวกกับ Gel Shield อันนี้นี่ต้องไปคู่กันนะครับ แยกกันเศร้านะ แล้วก็ตบท้ายด้วย Router Ratio ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวละครใน ID ของคุณด้วย ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ผมช่วยให้คำแนะนำก็สามารถพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ในคลิปได้เลย หรือว่าจะเข้า Discord มาก็ได้ลิงก์อยู่ใต้ description คลิปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน บาย